ท่ามกลางห้วงเวลาแห่งความห่วงใยแผ่นดินไทยกลับถักทอเป็นหนึ่งเดียวด้วยถ้อยคำภาวนาและแรงใจจากประชาชนที่พร้อมส่งไปถึงเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทุกเสียงทุกดวงใจล้วนโอบอุ้มด้วยความผูกพันและความจงรักภักดีเพื่อรอวันที่รอยยิ้มอันอ่อนโยนจะหวนกลับมาเป็นแสงสว่างของแผ่นดินอีกครั้ง ทันทีที่ข่าวพระอาการประชวรแพร่สะพัดออกไปความสะเทือนใจได้แผ่ซ่านไปทั่วแผ่นดินบ้านเรือนที่เคยคึกคักกลับกลายเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความห่วงหา แต่แทนที่จะกลายเป็นความสิ้นหวังสิ่งที่เกิดขึ้นคือพลังใจที่รวมผู้คนทั้งชาติไว้ด้วยกันเสียงสวดมนต์เริ่มดังก้องจากวัดวาและศาลาการประเรียนเปลวเทียนเล็กๆถูกจุดขึ้นตามบ้านเรือนและสถานที่ราชการ ผู้คนจับมือกันเปล่งคำอธิษฐานให้พระองค์หายจากพระอาการประชวรทุกถ้อยคำคือสัญลักษณ์ของความรักความผูกพันและศรัทธาที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวพระจริยวัตรอันงดงามยังคงอยู่ในความทรงจำของประชาชนไม่ว่าจะเป็นพระกรณียกิจด้านการแพทย์การทรงกีฬาหรือการอุทิศตนเพื่อสังคมสิ่งเหล่านี้ประทับอยู่ในหัวใจของทุกคนและกลายเป็นพลังศรัทธาที่ถูกส่งกลับไปยังพระองค์และเมื่อราตรีเข้าปกคลุมฟ้ามืดมิดก็ยังเจิดจ้าด้วยแสงเทียนเล็กๆที่ส่องขึ้นเป็นดวงดาวแห่งความหวังทุกเสียงสวดมนต์ที่กังวานในความสงัดต่างเป็นสายลมที่พัดพาความรักและแรงใจไปถึงพระองค์ ให้พระองค์ทรงรับรู้ถึงความห่วงใยที่อยู่เคียงข้างเสมอ จากมหานครที่ไม่เคยหลับไหลจนถึงหมู่บ้านเล็กๆอันเงียบสงบ ภาพของการรวมใจถวายแรงใจก็ได้ปรากฏขึ้นเสียงสวดมนต์ในวัดกลางกรุงเทพดังก้องเคียงคู่กับเสียงอธิษฐานในเรือนเล็กๆต่างจังหวัดดวงใจที่แตกต่างกันในวิถีชีวิตกลับรวมเป็นหนึ่งเดียวในศรัทธาเดียวกันไม่เพียงแต่ในพรมแดนไทยเท่านั้นคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างแดนก็ยังคงส่งแรงใจจากแดนไกลไม่ว่าจะอยู่ณประเทศใดหรือทวีปใดทุกดวงใจต่างผสานเป็นเสียงเดียวกันแม้ระยะทางและกาลเวลาจะขวางกั้นแต่ความรักและความผูกพันก็ยังเดินทางไปถึงพระองค์เสมอแม้จะต่างถิ่นต่างภาษาหรืออยู่ท่ามกลางวิถีชีวิตในดินแดนอื่นแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือหัวใจไทยที่ผูกพันมั่นคงสายใยเดียวกันนี้หลอมรวมผู้คนให้เป็นหนึ่งเดียวภายใต้ความรักและความห่วงใย ที่ส่งตรงไปยังพระองค์ และทุกดวงใจที่หลอมรวมขึ้นนี้เป็นดังเสียงกังวานที่สะท้อนออกไปไม่รู้จบไม่ว่าคนไทยจะอยู่ณแห่งใดบนโลกเสียงแห่งศรัทธาก็ยังคงดังชัดแปลเป็นพลังแห่งความผูกพันที่ทอดยาวไปสู่อนาคตในยามที่แผ่นดินต้องการพลังใจประชาชนย่อมหันหน้าเข้าหากันและในห้วงเวลานี้ทุกสายตาล้วนมุ่งไปยังพระองค์ด้วยความรักและศรัทธาเสียงสวดมนต์และคำภาวนาที่กังวานไปทั่วบ้านเมืองจึงไม่ใช่เพียงการส่งกำลังใจแต่ยังสะท้อนกลับมาเป็นพลังหล่อเลี้ยงจิตใจของประชาชนเองสถาบันและประชาชนดำรงอยู่คู่กันมาช้านานดุจต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกลงในผืนดินไทย รากนั้นได้รับการหล่อเลี้ยงจากผืนดินและสายน้ำแห่งประชาชน และเมื่อใดที่พายุโหมกระหน่ำต้นไม้ก็ยังคงตั้งมั่นได้เพราะแรงโอบอุ้มจากผืนดินและน้ำโดยรอบการรวมใจภาวนาครั้งนี้จึงไม่เพียงยืนยันถึงความรักที่ประชาชนมีต่อพระองค์หากยังเผยให้เห็นว่าความศรัทธาที่ถูกส่งออกไปนั้นหวนกลับมาเป็นพลังให้ผู้คนยืนหยัดเป็นสายสัมพันธ์สองทางที่โอบอุ้มซึ่งกันและกันและทุกถ้อยคำที่เอ่ยออกมาทุกหยดน้ำตาที่รินไหลคือบทพิสูจน์ว่าสายสัมพันธ์นี้จะคงอยู่เคียงคู่ผืนแผ่นดินไม่ใช่เพียงชั่วขณะแต่เป็นพลังที่สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่นโลกยุคใหม่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและวัฒนธรรมดิจิทัลที่ทำให้คนหนุ่มสาวจำนวนไม่น้อยค่อยๆถอยห่างจากสถาบันที่เคยเป็นหลักยึดของบ้านเมืองความผูกพันที่เคยแน่นแฟ้นจึงดูเบาบางลงไปบ้างท่ามกลางความสนใจที่ถูกดึงไปสู่สิ่งใหม่รอบตัวแต่เมื่อพระองค์ทรงพระประชวรเหตุการณ์นี้กลับเป็นดังเงาสะท้อนให้คนรุ่นใหม่ได้ตั้งคำถามว่าสิ่งที่เราอาจหลงลืมไปนั้นแท้จริงมีความหมายเช่นไรภาพของผู้สูงวัยที่จับมือกันสวดมนต์ภาพของครอบครัวที่หยุดกิจกรรมเพื่อรวมใจภาวนาล้วนเป็นบทเรียนเงียบๆที่บอกเล่าได้มากกว่าคำพูดถ้อยคำภาวนาในวันนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการส่งกำลังใจไปถึงพระองค์หากยังเป็นสะพานที่เชื่อมโยงคนรุ่นใหม่ให้กลับมาสัมผัสกับรากลึกทางจิตวิญญาณของสังคมอีกครั้งให้เห็นว่าแม้โลกจะหมุนเร็วเพียงใดสิ่งยึดเหนี่ยวร่วมกันยังคงเป็นพลังที่ทำให้เราเดินหน้าได้โดยไม่หลงทางทุกเสียงภาวนาที่ดังขึ้นในห้วงเวลานี้จึงเป็นเหมือนแสงนำทางที่ส่องให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นรากแห่งศรัทธาและเป็นแรงใจที่ประชาชนพร้อมมอบแด่พระองค์ด้วยความหวังที่ยังคงเบ่งบาน เมื่อแผ่นดินทั้งผืนถักทอด้วยความรักและความห่วงใยสิ่งที่ปรากฏคือภาพของความผูกพันที่ยิ่งชัดเจนขึ้นแรงใจจากผู้คนนับล้านผสานเป็นสายใยแห่งความจงรักภักดีที่โอบอุ้มทั้งพระองค์และประชาชนให้อยู่ด้วยกันอย่างมั่นคงไม่ว่าจะเป็นในบ้านโรงเรียนหรือวัดวาล้วนเต็มไปด้วยภาพของการรวมใจส่งแรงใจภาพเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการบ่งบอกถึงศรัทธาที่แน่นแฟ้นแต่ยังเป็นพลังที่แปรเปลี่ยนเป็นกำลังพระทัยเพื่อให้พระองค์ทรงมีกำลังยืนหยัดและเพื่อให้รอยยิ้มอันอ่อนโยนกลับคืนมาเป็นแสงแห่งความหวังของแผ่นดินและตราบใดที่ถ้อยคำภาวนาและแรงใจยังดังออกจากหัวใจของประชาชนตราบนั้นความหวังจะยังคงส่องสว่างดุจดวงดาวที่ไม่ดับแสงบนฟากฟ้าแห่งความรักและศรัทธาที่ประชาชนไทยพร้อมมอบแด่พระองค์เป็นแรงใจสืบไปในอนาคต